สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับนายชาวิเคราะห์บอลแม่นๆวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมดสามคู่เรามาเริ่มที่คู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างโคโลนพบกับสตุตการ์ด คู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่นี้เตะกันเวลาสองทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เรามาดูสถิติและผลงานนัดที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ โคโลนเจ้าบ้านทีมอันดับแปดของตารางแข่งมาแล้วสามนัดชนะหนึ่งนัดเสมอสองนัดมีห้าคะแนน ผลงานนัดที่ผ่านมาบุกไปเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนสตุตการ์ดทีมเยือนทีมอันดับสิบสองของตารางแข่งมาแล้วสามนัดเสมอสองแพ้หนึ่ง มีสองคะแนนครับนัดที่ผ่านมาบุกไปแพ้ให้กับไฟบวกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลงานการเจอกันของคู่นี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาผัดกันแพ้ผัดกันชนะ โคโลนเล่นในบ้านชนะสตุตการ์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านสตุตการ์ดเป็นสตุตการ์ดเองที่ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ราคาต่อรอง เปิดมาให้เล่นกันสามราคาครับเป็นโคโลนต่อปอต่อครึ่งต่อครึ่งควบลูกส่วนราคาสูงต่ำมีสามราคาเช่นกันครับที่ราคาสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งควบสาม แล้วก็สูงสามลูก คู่นี้เจ้าบ้านโคโลนทีมฟอร์มแกร่งในตอนนี้พวกเขาลงเตะในลีกมาแล้วสิบนัดหลังสุดนับจากฤดูกาลที่ผ่านมาถึงฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้แค่สองนัดเองครับ พวกเขามีทีเด็ดเมื่อยามได้เล่นในบ้านนะครับเป็นเจ้าบ้านเป็นทีมที่แพ้ยากมากครับโคโลน มีเกมการเล่นที่รัดกุมมีทีเด็ดที่เกมริมเส้นสตุตการ์ดทีมเยือนก็จัดว่าเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งพวกเขาจะมา เล่นเกมรับครับแล้วรอสวนกลับครับเมื่อได้เล่นเป็นทีมเยือน แน่นอนครับวันนี้จะเป็นโคโลนเจ้าบ้านที่จะครองเกมมากกว่า เกมจะออกมาอึดอัดในช่วงแรกๆครับบอลคู่นี้อาจจะมีโอกาสยิงกันน้อยแต่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นโคโลนเจ้าบ้านที่ใช้เกมรุกที่ดูดีกว่าเบียดชนะไปได้ครับคู่นี้ให้ไปที่โคโลนต่อครึ่งลูกครับ เราต่อกันคู่ที่สองกันครับ เป็นการเจอกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับโมนาโกคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรา ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เรามาดูสถิติและผลงานนัดที่ผ่านมาของคู่นี้กัน ปารีสเจ้าบ้านทีมจ่าฝูงของตารางแข่ง สามนัดชนะสามนัดมีเก้าคะแนนเต็มผลงานนัดที่ผ่านมาบุกไปถล่มลิวได้ถึงหินด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่ง โมนาโกทีมเยือนทีมอันดับ สิบสอง ของตารางแข่งมาแล้ว สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สี่ คะแนน คู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นปารีสชนะในบ้านไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนนัดต่อมาเป็นโมนาโกที่เปิดบ้านล้างแค้นไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ เรามาดูบทวิเคราะห์ฟุตบอลของคู่นี้ครับ คู่นี้ราคาต่อรองเปิดมาให้เล่น สาม ราคาครับเป็นปารีสเจ้าบ้าน ต่อลูกครึ่งควบสอง ต่อสองลูกต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ ส่วนราคาสูงต่ำมีสามราคา เหมือนกันครับ มีที่ราคาสูงสามลูกครึ่งควบสี่สูงสี่ลูกสูงสี่ลูกควบสี่ลูกครึ่ง คู่นี้เจ้าบ้านปารีสทีมฟอร์มโหดเปิดฤดูกาลมาพวกเขายิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูจาก สาม นัด เกมรุกไม่ต้องพูดถึงครับ พวกเขามีตัวผู้เล่นในเกมรุกระดับ world class พร้อมที่จะทำประตูได้จากทุกพื้นที่ในแนวรุก เกมรับพวกเขาก็ดูดีขึ้นจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จากการได้โค้ชคนใหม่เข้ามาปรับเกมรับให้แน่นขึ้น ส่วนโมนาโกทีมเยือนพวกเขาเปิดฤดูกาลมาได้น่าผิดหวังมาก ถึงแม้นัดแรกของพวกเขาจะบุกไปชนะสตาร์บุก ได้ถึงถิ่นแต่หลังจากนั้นพวกเขากลับทำผลงานได้ย่ำแย่ทั้งการตกรอบฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก ที่แพ้ให้กับ พี เอส วี ไฮโอเฟนทีมจากฮอลแลนด์ไปในช่วงต่อเวลาพิเศษอย่างน่าเสียดายครับ และนัดนี้ต้องไปเยือนปารีสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินคงเป็นงานยากครับที่พวกเขาจะบุกมาชนะได้แค่ยันเสมอก็เหนื่อยแล้วครับคู่นี้ส่วนตัวผมชอบทั้งราคาต่อรองและราคาสูงต่ำ ใครชอบราคาต่อรองให้มองไปที่ปารีสต่อสองลูกใครสายสูงต่ำผมให้ไปเลยครับ สูงสามลูกครึ่งควบสี่ใครยิงก็ได้ครับสำหรับสายนี้คู่นี้ยิงกันถล่มทลายแน่นอนครับคู่นี้ ต่อปารีสสองลูกสูงสามลูกครึ่งควบสี่สำหรับคู่นี้ครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามกันครับ เป็นการเจอกันระหว่างเอสปันยอนพบกับเรอัลมาดริดคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลลาลีกาลีกสเปนคู่นี้เตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา เรามาดูสถิติและผลงานนัดที่ผ่านมาของคู่นี้กันเอสปันยอนเจ้าบ้านทีมอันดับ สิบหก ของตารางแข่งมาแล้ว สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัดมี หนึ่ง คะแนน ในนัดล่าสุดแพ้ให้กับราโยบายากาโนไป สอง ประตูต่อศูนย์เรามาดูทีมเยือนเรอัลมาดริดทีมอันดับ สาม ของตารางแข่ง สอง นัดชนะ สอง นัดมี หก คะแนนครับนัดล่าสุดบุกไปถล่มเซลตาบิโก้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง สำหรับผลงานการเจอกันของคู่นี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นเอสปันยอนที่เปิดบ้านชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนัดต่อมาเป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านล้างแค้นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ เรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้กันครับ คู่นี้ราคาต่อรองเปิดมาสามราคาเป็นมาดริดทีมเยือนต่อ หนึ่งลูกต่อลูกควบลูกครึ่งต่อลูกครึ่งส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาสามราคาเช่นกันครับที่ราคาสูงสองลูกครึ่งควบสามสูงสามลูกสูงสามลูกควบสามลูกครึ่ง เอสปันยอนเจ้าบ้านเปิดฤดูกาลมาพวกเขาสามารถบุกไปเสมอกับเซลตาบีโก้ได้แต่นัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับลาโยบายากาโน ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาไม่มีความสม่ำเสมอ บางนัดก็ดีบางนัดก็แย่มาเจอกับ เรอัลมาดริดนัดนี้ สองนัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถยิงประตูได้หกลูกเฉลี่ยนัดละสามลูกคงเป็นงานยากที่จะต้านทานเกมรุกที่ร้อนแรงของเรอัลมาดริดได้ยิ่งกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคาริมเบนเซม่ากับคาร์โลอันเชลติเพิ่งคว้ารางวัลนักนักเตะยอดเยี่ยมและโค้ชยอดเยี่ยมของยูฟ่าต้องบอกว่ากำลังใจของเรอัลมาดริดทีมเยือนนัดนี้มาเต็มแน่นอนครับและจะเป็นเอสปันยอน ที่โดนจัดเต็มแน่นอนครับนัดนี้ไม่มีอะไรอื่นเลยครับสำหรับคู่นี้ต่อเรอัลมาดริดหนึ่งลูกครับสำหรับคู่นี้ ก่อนจบคลิป ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับโชคดีครับทุกคน